ว่าแล้วต้องมีอีกรังครับผมเพราะว่าตัวมันเยอะครับผม ไอ้รังที่อยู่เมื่อกี้ก็อยู่ตรงข้ามคลองครับมันเป็นคลอง อยู่ตรงนี้เองแล้วผมก็เดินจนไปสุดสุดคลองแล้วผมก็วกกลับมาฝั่งทางนี้ เพราะว่าต้นไม้มันน่าดูครับต้นไม้แถวนี้ นี่มันเป็นเขตรั้วเขาแต่มันเป็นป่ารกร้างนะครับผม แต่ไม่รู้รังเล็กรังใหญ่ก็ผมเพราะว่ามันมัน ไหนเนาะ นั่นแหละครับในรูนั่นแหละครับผม ผมมองอย่างนั้นขึ้นไปก็เห็น ลำบากเลยครับนี่ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นคือหาหญ้าหญ้าแห้งไม่ไม่มีครับแถวนี้ นู่นบ้านเขาอยู่ฝั่งทางฝั่งนู้น ใกล้จะถึงถนนแล้วครับเนี่ย ไป หาหญ้าทำครบครับผม ปีนกัน ก็สวัสดีครับผม หาอยู่หากินตามบ้านนอกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ สองสามวันแล้วไม่ได้พึ่งเลย หลานมาเกี่ยวข้าวโพดด้านในนู่น เขามองเห็นตัวพึ่งไอ เอาน้ำหวานเอาน้ำหวานดอกเอสะอึกเครือสะอึกครับผมนี่เขาเรียกเครือสะอึก ตัวพึ่งกำลังน้ำหวานหลายตัวอยู่ครับตรงนี้ นี่หย่อมหนึ่ง นู่นข้างในเออเดี๋ยวไปดูหย่อมในดีกว่าครับผม ป่ามัน เยอะดีดอกเยอะดีเดี๋ยวเอามอไซค์หลบเขาด้วย ไปครับผม ย้ายมาด้านในแล้วครับผม เห็นตัวพอดีเลยนี่นั่งร่มนี่ แล้วเราก็นั่งต่ำครับผมนั่งต่ำเราเราก็มอง มองดูบนกลางอากาศ ก็มีหลายตัวอยู่ครับนู่นมีหลายตัวอยู่ พอได้ดูอยู่ครับผมพอได้ดูอยู่ นู่นอยู่บนก็มีครับกำลังมา ไปครับผมนั่งดูสักครู่ครับ ถ้าไม่เจอหย่อมนี่เราก็ไปนั่งหย่อมนู่นครับผมมีอีกหย่อมหนึ่ง เดี๋ยวนั่งดูหย่อมนี่เลยครับผมอยู่มีมันมีร่ม ก็ขยับมาด้านในดีกว่าครับผม มันอยู่สูงประมาณแค่ หัวพอดี แล้วเราก็ยืนได้นั่งได้มองสบาย ตัวขึ้นก็เห็น มีทั้งตัวมิมครับผมตัวมิมก็เยอะอยู่ ตัวมิมก็เยอะครับผมนี่ตัวผึ้ง ใหญ่ ตัวมิมเต็มเลยบินเต็มเลยครับผม นู่นอยู่ข้างบนเต็มเต็มครับนั่งตรงนี้แหละ มองสบายหน่อย มาละ ตัวมาก็มาครับแต่ยังไม่เห็นไป ดูสักครู่ครับผม เห็นแล้วครับผมเห็นไปแล้วตัวหนึ่ง ดิ่งไปทางนี้เลยป่ากฐินนั่นแหละครับผมป่ากฐิน หรือจะเตลิดป่ากฐินก็ไม่รู้หรือจะใกล้กว่าป่ากฐินนั่นก็ไม่รู้ ตัวเยอะครับ ฝั่งทางนี้ก็เยอะนี่ ลมมันแรง มันกำลังหากินอยู่ ไปดูอีกสักตัวก็ได้ครับผมดูอีกสักตัวก่อน ค่อยไปครับผม เอาให้ชัวร์ๆไปครับ ยืนดูค่อนข้างนานแล้วครับผมจากตัวไปเมื่อกี้นี่ ยังไม่เห็นไปอีกเลย หรือว่ามันตัวไปเรามองไม่เห็นผมมองไม่เห็นมันมันก็หากิน มันหากินเยอะเกินครับผมแล้วลมมันแรงไม่รู้มันไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ ไอ้มาจากข้างหลังก็มา หรือมันกินตรงนี้ก็ไม่รู้นี่ดอกเออก็จะอึก แล้วก็บินมา เยอะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนเพื่อไม่เสียเวลาไปครับผม ก็เดินเข้ามาก็ไกลคันอยู่ครับไกลเติบ เซ็งเลยไหมเนี่ย ไหนผึ้งเนิน ผึ้งอ่อนครับผม อู้ย แต่ไม่ใช่หรอกผมว่าไม่ใช่รังนี้แน่นอน เพราะว่าตัวมันเยอะเกิน เดี๋ยวเดินหายสักหน่อยครับผมเผื่อไม่ใช่รังนี้ ไปครับผม อ่อนครับผมโยกเยกเลยลมพัดมา ไป นู่นครับผม ลมพัดมาโยกเยกเลยครับผม ถ้าอยู่ก็จะรังใหญ่อยู่หรอก ไปไปหาหาดูรังใหม่ครับผม ว่าแล้วต้องมีอีกรังครับผมเพราะว่าตัวมันเยอะครับผม ไอ้รังที่อยู่เมื่อกี้ก็อยู่ตรงข้ามคลองครับผมเป็นคลอง อยู่ตรงนี้เองแล้วผมก็เดินจนไปสุดสุดคลองแล้วผมก็วกกลับมาฝั่งทางนี้เพราะว่าต้นไม้มันน่าดูครับต้นไม้แถวนี้ นี่มันเป็นเขตรั้วเขาแต่มันเป็นป่ารกร้างนะครับผม แต่ไม่รู้รังเล็กรังใหญ่ก็ผมเพราะว่ามันมัน ไหนเนาะ นั่นแหละครับในรูนั่นแหละครับผม พอมองอย่างนั้นขึ้นไปก็เห็น ลำบากเลยครับนี่ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นคือหาหญ้าหญ้าแห้งไม่ไม่มีครับแถวนี้ นู่นบ้านเขาอยู่ฝั่งทางฝั่งนู้น ใกล้จะถึงถนนแล้วครับเนี่ย ไป หาหญ้าทำครบครับผม ปีนกัน มาใกล้ถึงรังแล้วครับผม รังผึ้ง แต่เจ้ากรรมเจ้าของป่าเนี่ย จุดไฟอะไรนู่น โอ้โหควันขโมงเลย ไปต่อครับผม เดี๋ยวเพิ่งตื่นก่อน เดี๋ยวเพิ่งจะตื่นก่อน ก็มาถึงรังแล้วครับผม โดนควันไปหน่อยนึงละ โดนควันไปหน่อยนึง ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับผมตั้งกล้องก่อน อย่าหล่นเด้อ หัวน้ำโดนเครือไปไม่ได้ครับผม เครือรับไป เลยไปสุดได้แค่นั้น ขอหมดเลยครับผมขอหมดเลย ได้หัวน้ำก็จึงเดียวครับผม <laughs> โอ้ได้นิดเดียว ได้นิดเดียวครับ เดี๋ยวขอล้างไปกินนะครับผม เดี๋ยวเอาครบลงมาก่อน เลยครับ ขาวเลยขอเลยครับผม ช่วงนี้ไม่มีน้ำครับพี่น้องช่วงนี้ไม่มีน้ำ อันนี้ก็ได้ไม่พอขวดเอ็มร้อยครับ ที่เมื่อกี้นี่ผมตีมิมกินน้ำเยอะครับผมน้ำเต็มดี ไปครับผมลงกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม นี่ ตัวพึ่ง นู่นดูตัวไอ้ตรง นู่น ไอ้รังนึงก็อยู่ใต้ๆนี่แหละฝั่งทางนี้อยู่ทางนี้ รังอ่อน ไปลงกันครับผม